สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ครูได้มา อ่า อ่าเล่นที่สวนยางนะคะ มา มาให้กำลังใจ พ่อบ้านกำลังตัด หญ้าอยู่ที่ สวนของอ่าสวนหวายนะคะ ตอนนี้กำลังตัด ตัดหญ้าอยู่ทำความสะอาด เพื่อให้มันดู เอ่อ ไม่รกรุงรัง นะ แล้วก็ จะได้เดินไปมา สะดวกนะคะ ตัดหญ้า แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการพรวนดินใส่ปุ๋ยให้ต้น หวายนี้เจริญเติบโต นะคะ อันนี้เป็นสวนยางของแม่ครูนะคะ สวนยาง เนื้อที่ก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะ เนื้อที่ก็ประมาณสิบไร่เอง นะคะสิบไร่ ก็กรีดยางวันนี้ ให้น้องมากรีดยางให้นะคะ นี่ก็คือ ยางที่เขากรีดเสร็จแล้ว ให้ เอฟ ซี ดูนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ต้นยางเวลาเขากรีดแล้วมันก็จะ ไหลลงสู่ไอ้มันจะมีกระ กระป๋องมีกระปุกใส่ยางเนี่ยน้ำยางนะคะเข้มข้นมาก นะ นะต้นยาง เป็นการหารายได้ สร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวนะ ขายครั้งหนึ่งก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะ เอฟ ซี ขายอ่าสิบห้าวันต่อครั้งนี่ ก็แม่ครูไม่ได้มีสวนยางเยอะเนาะไม่เหมือนคนอื่นเขา ก็ได้ครั้งละห้าร้อยกว่าโลแค่นั้นเองแต่ละครั้งนะ ห้าร้อยกิโล อืม คนอื่นเขาได้เป็นตันนะแต่แม่ครูไม่มีเนื้อที่กว้างนะคะ ก็ทำเท่าที่มี นะคะคือทางเข้าไปใน กระท่อมน้อยของแม่ครูมันจะมี ข้าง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 กระท่อมก็จะมี เล้าไก่เลี้ยงไก่ด้วยเลี้ยงปลาด้วย เป็น เศรษฐกิจพอเพียงใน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 สวนของแม่ครูนะคะมีผักนานาชนิด นะคะ เดี๋ยวแม่ครูจะพาเดินชม ไป นะคะเนี่ย ซึ่งเมื่อก่อนนี้มันจะเป็นป่ารกมากนะ เต็มไปด้วยกอไผ่แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ ก็มาบุกเบิก เกือบสองเดือนถึงจะได้ขนาดนี้นะ เมื่อสมัยยี่เมื่อสมัย ยี่สิบปีมั้งสมัยนั้นเป็นป่ารกมากนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ณปัจจุบันนี้ เป็นสวนยางไปหมดแล้ว นะคะ ว่างๆ เอฟ ซี มาแวะชมมาเล่น กับแม่ครูได้นะคะ มาจะมาชมสวนแล้วก็ที่สวนเนี่ยก็จะมีบ่อปลานะคะ เลี้ยงปลาปลาจระเม็ดปลานิล ซึ่งคลิปหน้าจะพาไปดู บ่อปลาเล็กๆแต่ก็ ปลาก็พอได้กินอยู่ค่ะถ้า เอฟ ซี มานะ จะพาไปกินปลาเลยปลาสดๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ครูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ